สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครสมาชิกเว็บ Huaylike นะครับ ขั้นตอนจะมีตามนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเด้งเข้ามานะครับ ให้คุณใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เบอร์มือถือของคุณลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่รหัส4หลักนะครับ ที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ และกดที่ปุ่มถัดไปครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้คุณกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทั้งชื่อจริง นามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดนะครับ และระบุธนาคารของคุณนะครับ และเลขบัญชีธนาคารครับที่ช่องนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเป็น username นะครับ ใช้สำหรับล็อกอินนะครับ เข้าเว็บ Huaylike นะครับ และรหัสผ่านนะครับ 2 ครั้งครับ เพื่อยืนยันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ปุ่มถัดไปครับ เท่านี้นะครับ การสมัครสมาชิกเว็บ Huaylike ของคุณก็สำเร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ